สวัสดีครับ พวกเรานะครับตัวแทนจากคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการล้างมือที่ถูกต้องนะครับ ในการป้องกันการติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับผมจะเป็นยังไงกันเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ
ล้างน้ำเปล่าให้มือเปียก กดสบู่บนฝ่ามือพอประมาณ ฝ่ามือถูฝ่ามือ ฝ่ามือถูฝ่ามือ นิ้วถูซอกนิ้ว ฝ่ามือถูหลังมือ นิ้วถูซอกนิ้ว หลังนิ้วมือถูฝ่ามือ ถูนิ้วหัวแม่มือด้วยฝ่ามือ ปลายนิ้วมือถูฝ่ามือ ฝ่ามือถูรอบข้อมือ ล้างมือด้วยน้ำเปล่าให้สะอาด เช็ดมือให้แห้งด้วยผ้าสะอาด
ครับผมการล้างมือมีประโยชน์มากเลยครับในการป้องกันเราจากเชื้อโรคโดยเฉพาะเชื้อที่ติดต่อผ่านทางระบบทางเดินหายใจและระบบทางเดินอาหารครับสำหรับท่านที่ไม่สะดวกล้างมือด้วยสบู่และน้ำนะครับสามารถใช้แอลกอฮอล์แทนได้ไม่ว่าจะเป็นเจลแอลกอฮอล์หรือสเปรย์แอลกอฮอล์สามารถใช้ได้หมดเลยครับขอให้มีความแรง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับวิธีล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ไม่ได้ต่างไปจากการล้างมือด้วยสบู่และน้ำเลยครับทำตามที่แสดงไปดังต้นคลิปนะครับแต่ที่สำคัญหลังล้างมือด้วยแอลกอฮอล์แล้วจะต้องทิ้งเอาไว้ประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ วินาทีเพื่อให้การล้างมือด้วยแอลกอฮอล์มีประสิทธิภาพมากที่สุดในการกำจัดเชื้อโรคครับ ตอนนี้นะครับไวรัสโควิด สิบเก้า เนี่ยก็กำลังแพร่ระบาดอยู่ครับ นอกจากเราจะล้างมือถูกต้องเหมาะสมแล้วเราจะต้องหมั่นล้างมือบ่อยๆหลีกเลี่ยงการนำมือไปสัมผัสบริเวณใบหน้าดวงตาปากและจมูกครับนอกจากนี้เวลาเราออกไปนอกบ้านก็ควรที่จะสวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาครับหลีกเลี่ยงการไปในสถานที่ที่มีผู้คนแออัดครับและที่สำคัญนะครับจะต้องรักษาระยะห่างทางสังคมด้วยครับถ้าท่านทำตามที่ผมได้แนะนำไปผมเชื่อว่าพวกเราเนี่ยก็จะก้าวผ่านสถานการณ์ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า แน่นอนครับด้วยความห่วงใยจากคณะเภสัชศาสตร์สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีครับ